หญิงเมืองใดกันแน่เอาล่ะถ้าอย่างนั้นเมืองแรกเรียกมาเลยแม่ร้อนใจเหลือเกิน
มาจากแดนอาทิตย์อุทัย
ที่ไหนวะ
อุทัยธานี มาจากเจแปนิสหรือว่า
ญี่ปุ่น สาวเจแปนิสซะด้วย
แดนปาดิก
จ้ะนี่แต่งตัวแมทด้วย สื่อกง
มาตรงกลางเรียกมาตรงนี้มาใกล้ๆ
ยังไม่ถึงเลยเจ๊รู้บ้างไหมเนี่ย
มาโชว์ตรงกลาง
อีกนิดนึงอีกก้าวหนึ่ง โอเค ไปได้ อาริกาโตโกไซมัส อาริกาโตอาริกาโตขอบคุณดีกว่า
เขาได้ยินมึงไหมเนี่ย
ขอบคุณดีกว่าโอ้ยโยโกไซมัส 啊，这位，我见我是没得个是在这个，
还是
ฮะ
还是
我是你就我这个钱我没这么大了，
啊，是
你们准备
是
要个哇！
还是就
你就这些你
你这个是
这个我这个是做的，
啊，还是啊，
你给是让我这个是我个这个是股，你给把
เหมาะตัวจัง
มึงคุยเขาว่าไงเนี่ย
กูถามว่าที่มาวันนี้เนี่ยมายังไงแล้วก็จะแค่ไม่ต้องถามอันเมื่อกี้ก็ได้แต่ว่าผมถามว่าเขาชื่ออะไร
กูงงกับคำถามมึงมาก
เออ
กูถามว่าชื่ออะไร
อ๋อถามชื่ออะไรแล้วเขาไม่ชื่อว่าอะไรกัน
โมโตจัง
อ๋อนี่คือชื่อของเขา
โน่นี่是我โมโตจัง是
是
โมโตจัง
哦，去呀去呀，ร้องเพลง
ทำไมมันดูด้วนๆวะ มึงคุยกับเขาให้รู้เรื่องดิ
เดี๋ยวก่อนจะรับเข้ามาตรวจสุขภาพแล้วใช่ไหม
ตรวจแล้ว
เป็นมีโรคอะไรหรือเปล่า
เหี่ยวทุกอย่างยกเว้นอย่างเดียว
อะไรจ๊ะ
อะไร
หูที่ตึง
ไม่ช่วย
<laughs> รู้ได้ไงผมอำคุณเหรอ
嗯，
你是会的你是那个你真的你是我是喏。
好，这个
我这边是我什么管？我这边的花什么不？花什么可啊？
啊，还是比较去啊，ร้องเพลง
ลงเข่ง
ร้องเพลง
อ๋อมองเพ่ง
ร้องเพลง
ร้องเพลง
ไม่ใช่ร้องเพลง
มาซิงค์ซอง
โย
โอ้是我什么春
哎呀，一朵朵朵，一朵朵，一朵朵朵，แต่ความจริงมันไม่โตเท่าไร มันมี
เฮ้ย เขาร้องอะไรเนี่ยทะลึ่งตึงตัง
โตนิ
เฮ้
เอ๊ะ
ฮีโตนี่แปลว่าสามีตาย
ใช่เหรอ
เขาเลยเศร้าไง
อ๋อเขาเลยเศร้า
อ่ะ
เลยมาเลิกคู่วันนี้
ไหนมาให้แม่สัมภาษณ์หน่อยได้ไหม
พาเขาไปดูหาหญิงก่อน
อีสิ人手嘛搞上妈妈妈桑，妈妈桑，你是么个这啥的，他做个三杯，你个三。
ありがとう。
อ่า
はい、どうしば。
こんにちは
あしやま。
はいเซมากุเตะ
哎，哎，是吧？
เขาบอกว่ามาแล้วอย่าเรียกว่าหมูสะเต๊ะ
ชื่ออะไรนะแม่ตาชื่อ
啊，怎么一个什么在的怎么的动的走？
もとちゃん。
อ่ะโมโตจัง
ชื่อนี้เนี่ย
ชื่อเขา
ดีมากเลยตามตำราชื่อนี้ดีใหญ่โตมโหฬารเหลือเกิน
ใช่เป็นตระกูลใหญ่ของประเทศญี่ปุ่น
โอ้โห แม่ชอบมากแต่ไม่รู้ว่าชัยสุริยะจะชอบหรือเปล่า
เสียงนี้แกเสียงละแสงกันใหม่ทำไมเสียงนี้ด้วยจับปีต่างส่งติดตาตรงเตะตรงเตะจ้า
แปลสิหมายความว่า
หมดฉันก็ไม่รู้พระเจ้าค่ะ
อ่ะ
พูดไปก่อนเผื่อถูกสักคำ
และเขามีความสามารถพิเศษเยอะหรือเปล่า
เขามีการร้องเพลง
อุ้ยร้องเพลงเพราะแน่ๆเลยใช่ไหม
แต่ว่าอยากจะแต่งอยากจะร้องเพลงต่อหน้าพระพักตร์
ได้เลยเดี๋ยวรอชัยสุริยะมาจะได้ร้องทีเดียวบอกเขาให้ร้องเพราะๆนะ อุ้ยมาแล้วมาแล้ว
เชิญองค์
เป็นไงบ้างพี่ค่ะ
สุริยะ
เชิญเสด็จพี่ค่ะ
มี สาวงามมาให้เราเลือกคู่หรือเปล่า
ตอนนี้มี ผู้หญิงมาหนึ่งท่านที่จะมาให้พระองค์ท่าน
มีแค่คนเดียวเองเหรอ
อุ้ยมีมามากมายเลยเป็นร้อยคนเลยพี่ค่ะแต่คนนี้คนแรกนี่คัดเข้ามาก่อนเลย มาจากประเทศญี่ปุ่น
ประเทศญี่ปุ่น
อยู่ทางด้านขวามือพระองค์ท่านพี่ค่ะ
อืม
อาจารย์
อะไรอ่ะ
มันเป็นการทักทายของประเทศญี่ปุ่น
หมายความว่ายังไง
ประเทศ คนญี่ปุ่นเนี่ยทั่วไปเขาก็ให้อย่างนี้แต่ว่านี่เป็นการเลือกคู่พระเจ้าค่ะนี่เป็นการเลือกคู่เขาก็เลยมาให้
เออ ขอดูอีกรอบอ่ะ
อาชา
โอ้โหให้สองให้เลย
แล้วเราควรทำยังไงเพื่อน
ถ้าเกิดเรารับรักเขาเราจะเลือกเขาเป็นคู่เราก็บอกเอา แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่เอาเราก็ไม่เอา
อาเช
อืม
อาชา ให้
<laughs>
บอกเขาว่าใจเย็น
เอาอะไรมาเยอะแยะ
นี่ โอโมโตซังโมโตซังที่มันจะไปกันช่างไรเบาๆ
อาจารย์
มันจะคนหมดละช่างไรไม่หน่อย
อาจารย์
โอ้ยมันช่างไรแล้วหน่อย
อาจารย์เบลตั้งไหนได้ใช่
ไม่ได้เราเป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิง
ถึงเราจะแก่แล้วแต่เราก็เป็นผู้หญิง
เขาฟังพวกท่านไม่รู้เรื่องหรอกเพราะ
นี่ไง ก็เราก็พูดไง เราไม่
ไอ้ชีวิตยังไม่เอากูไม่มีผัวแล้ว
นะ เราฟังเขาไม่รู้เรื่อง
ดูสิ นี่เห็นไหมเห็นรอยแตกของแป้งไหมบนหน้า
แป้งมันเยอะไงมันก็เลยแตก
ตีนกา ฟังรู้เรื่องเหรอจ๊ะโมโตชัง
ไอ้เจ้าน้อง
โอชิบุชา
สวัสดี
ฮ่า
ไอ้ชิบะ
โอ้ฟันเหลืองมากเลยมึงเนี่ย
หน้าเขาขาว
อ๋อ
เขาเป็นประเทศญี่ปุ่นที่รักในหลวง
เกี่ยวอะไรกันวะ
แต่ว่า
อ๋อฟันเหลือง
เราไม่ได้เข้าใจเลยนะในสื่อสารใครพอจะรู้ภาษาญี่ปุ่นบ้าง
อ๋อ คือว่าไงเดี๋ยวผมใช้เป็นล่ามให้พี่ค่ะ
เออ
ได้
เอาไปหน่อยลองถามเขาซิว่าเขามีอะไรที่อยากจะ
เรื่อง อะไร
บอกเราชัยสุริยะหรือเปล่าแล้ววันนี้รู้สึกเป็นยังไงที่ไปดูเดอะติวเตอร์พี่วันมาสอน
ได้พี่ค่ะ
ถามเขา
ดูนำมาที่นี่ก็จะมา หัวหน้าคือจะไปว่า เดี๋ยวติวเตอร์ก็เรียกว่าจ๋าเหรอ
เดี๋ยวติวเตอร์พี่วันมาสอน ก็ชื่อนั้นแหละเพื่อน มึงไม่ต้องไปแปลอีกทีนึงหรอก
เฮ้ยที่มันจะไปหาเจ้าไอ้เจ้า อาเชียยังไม่ได้ดู
เขาบอกว่าเขาเนี่ย
เป็นไง
ไปดูมาแล้วแต่ว่า อุดหนุนพระองค์ท่านเนี่ยไป3 รอบเลยนะพี่ค่ะ
อ๋อแต่เหมือนได้ยินว่ายังไม่ได้ดูนะ
เขาอุดหนุนฝ่าบาทไป3 รอบ
อ๋อ แต่เขาเป็นมาอย่างไงอะไรยังไงลองถาม
พูดกันก่อนตัวนี้ก่อนนะฝึกได้อะไรที่บนนะ
โมโตจังอาฮินิมานิยา
อะไรมาที่นี่
ฟิว ฟิว ฟิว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 ตุ๊บ ฮะ
แต่
เขาบอกว่าเขาเนี่ยมาจากประเทศญี่ปุ่นเดินทางมาไกลมาก ขึ้นเครื่องบินมาลงหัวลำโพงพี่ค่ะ
หัวลำโพงมีสนามบินด้วยเหรอ
มีแล้วเขาสร้างใหม่
โอ้นึก ว่านั่งรถมาลงที่ฟิว
มาลงหัวลำโพง
และตู้มนี่คืออะไร
ตู้มนี่คือเขาดีใจเขาตกใจตู้มหัวลำโพงตู้ม คือยังไงเนี่ยเขาเจ๋งอะไร
谢谢，喜欢，
อ่า
还喜欢，
แล้วมีความสามารถอะไร
เพราะอะไรเราเชื่อความสามารถ
谢谢，王红平，要这样平，红平，
แยกก่อนเอาน้ำมาสาดดิ
ร้องเลย
还想，
อ่ะ
还是要你。
ล่องเลยเที่ยงคืนกว่าแล้วเที่ยงคืนกว่าแล้วล่องเลย
ไม่ ต้องทำหน้า
ฮีโตโตโตฮีโตโต
เออ
ฮีโตโตโต แต่ความจริงมันไม่โตเท่าไรเลย ไม่นิดเดียว ฮีโตนิดเดียวฮีโตฮีโตฮีโตนิดเดียว
ในงานพาบาท
ไปเปลี่ยนเลยไป
โอ้
ไปเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
他就
เปลี่ยนเลย
ไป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 
啊，
ไปไปไป
哎，
ไปเลยเขาไม่ชอบ
啊，就
มึงกลับแผ่นดินมึงไปเลยกลับญี่ปุ่นไป
啊，啊，ช่วย
พูดยังไงไม่เชื่อ
ช่วย
มึงนึกว่าเนี่ยไป
ช่วยช่วย ช่วยช่วย
พูดยังไม่ได้ยัง
ช่วย
พี่จะไป
อืมจะ
อะไรเนี่ยล่ะเฮ้ยไป พูดอะไรล่ะ
เฮีย
โอ้
มันว่าอะไรวะ
ว่าอย่างไรนะ
อ๋อไปก่อนท้องเสีย
อ๋อ
โถท้องเสียแล้วยังมาเลือกคู่อีก
ไม่ชอบเหรอลูก
อะไรเนี่ย
ไม่
เสด็จแม่
ไม่ชอบเหรอลูก
จะให้กระหม่อมฉันชอบตรงส่วนไหนดีพี่ค่ะ
แม่ว่าเอามาเป็นแม่บ้านเมืองเราก็ดีนะลูก
สรุปแล้วจะให้กระหม่อมฉันหาคู่หรือว่าหาแม่บ้านแล้วพี่ค่ะ
ใจเย็นๆไม่เป็นไรคนนี้ไม่ถูกใจยังมีอีกหลายคนแม่ตา
ยังไม่ถูกใจ
จะมาค่ะ
มีอีกหรือเปล่ายิบประเทศนี้ไม่ถูกใจ
มาจากแผ่นดินใหญ่
ไปตามมาเลยไปเรียกมา
อ้าวเชิญแม่นางจากประเทศจีน